บ่ค่อยได้กำไรไหม
บ่ค่อยได้กำไร
แม่น
รถน้อยใครอยากเอาไปเป็นคลาสสิกอยู่น้ำคาเฟ่ได้เด้เนี่ย
ครับ
เนี่ย โอ้ เดี๋ยวอยู่สองคันเนี่ย ไปเป็นคาเฟ่หรือจะไปเฮ็ดแต่งสตาร์ทได้จอด ก็ได้ไผหาตัวนี้อยู่มันเป็นรถนำเขาแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
เอาตัวนี้เท่าไหร่สองคันเนี่ย อิเซกิกับมิซู
คันอิสกีหัน พร้อมทางเช็คพร้อม85,000
เช็คให้พร้อมเลย
แม่นครับ
เช็คให้พร้อม85,000
ครับ
โอ
คันหนึ่ง45,000
้ คันนี้45,000
ครับ
เช็คให้ปะ ตัวนี้หรือตามสภาพไปนี่
ตามสภาพครับ
ตามสภาพนี้บ่ได้เช็ค45,000โอเค รถยางเต็ม เอามาเบิ่งรถไถเฮาตัวนี้ก็ติดไปเรียบร้อยแล้วลูกค้าเอาไปแล้ว
ครับ ครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยตัวนี้ยันมาเท่าไหร่เฮ้ยยันมา 45 45เดี๋ยวมียันมาตัวแสนอีกเดี๋ยวพาไปเบิ่งถ่ายคลิปครับ
45
อ้าวตัวนี้เข้ามาใหม่ M7040 ป่ะครับเนี่ย
แม่นครับ
M7040 คูโบต้า คูโบต้า ตัวนี้กำลังสิทำการ
ครับการ
ล้างทำความสะอาดอะไร เก็บงาน ตัวนี้มันเพิ่งมาใหม่นะครับอัปเดตเพิ่งมาใหม่เพิ่งมาใหม่ คูโบต้า M70 โอ้ เอกสารมันมีป่ะครับเนี่ย
มีครับ
เอกสารก็มี ยางยังเต็มๆอยู่ คูโบต้า40ยังแข็งดีอยู่นะครับ เนี่ยโค้งหลังคาหลังคาก็ยังจำๆอยู่
หน้าเขาสิ ว่า
เอาไปหาตัวนี้อยู่ใส่งานรถไถ
กำมันเที่ย
มือสอง เครื่องดีอยู่เนาะ
เครื่องดีครับ
เครื่องบริแกหรือตัวเนี่ย
ครับ
เครื่องใหม่ๆ
กำลังล่าง
โอ้
เดิมๆครับ
เดิมๆเลย ตัวนี้เพิ่นเปิดไว้ราคาเท่าไหร่
300,000พร้อมอุปกรณ์
300,000พร้อมอุปกรณ์
หางหลัง ด้านหน้า
ดันหลังผ่านหลังดันหน้า
กับเปลี่ยนยางหน้าให้พร้อม
เปลี่ยนยางหน้าให้ไหมพร้อม
ครับ
300,000เท่าไหร่ก็
300,000ถ้วนครับ
300,000ถ้วน
แม่นครับ
โอ้รีบเลยนะครับมาใหม่นะ มาใหม่มาใหม่300,000ถ้วนเปลี่ยนยาง มีผ่านหลังดันหน้า M70 ไปหาอยู่อ้าวคันนี้ผ่านไป ตัวนำเสนอก็คือคีบที่ถามว่าคีบเก่าคีบเก่ามีบ่มีอยู่ครับแต่ว่าจะถอดให้จะเป็นคีบตัวนี้บ่
ครับ
เป็นคีบของอย่างครับเนี่ย
กระมนครับ
คีบของกระมน
ครับ
คีบของกระมนคีบของกระมน นี่คือปากนะครับ สลัก คีบเก่า ตัวนี้ราคาอะไรครับคีบกระมน
100,000 บาทครับ
100,000 บาท ตัวนี้ใส่งานในปกติปากบ่สวยปานใด คันถอดคีบออก
ครับ
100,000 บาท 100,000 บาทเอาไปเก็บงานหมดเลย คีบเก่าคีบเก่าไปใส่พวกรถใดนะรุ่นใดนะครับนะ
รถไถง่ายได้ทุกรุ่นครับ
รถไถไงได้สุรุ่น
ครับ
โอ้ ติดตั้งให้น้ำบ่อน่ะคือจังไดนะ
เอารถมาแล้วติดตั้งให้ได้ครับ
ติดตั้งให้ได้
ครับ
ราคานี้เลยบ่
ครับ
ราคานี้เลย นะครับมันมีคีบเก่าได้นะเนี่ย มันก็บ่สวยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งคีบใหม่หรือคีบกลางกับมีราคาแสนกว่าบาทเดี๋ยวค่อยชมท้ายคลิป นี่คีบเก่าที่ FC ถามกัน ส่วนคันนี้ ไปแล้วนะครับ เหลือแต่คีบ ใหม่เท่านั้น โอ้ ตัวนี้มันเอาไปใส่งานแต่ว่ารถไปแล้ว รถไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ
ลูกค้ามาเอาไปเท่าไหร่
เอาความคีบเก่าครับ
โอ้เข้าไปใส่คีบเก่าให้
แม่นครับ
เท่าไหร่เพิ่นเอาไป
380,000
380,000แต่ว่าเป็นคีบเก่าเพิ่นบอกคีบไหม
ครับคีบเก่า
โอ้
แต่ว่าคีบใหญ่
ตัวนี้เคียนนี่มันบ่
ครับ
ใส่อยู่ อันนี้เครื่อ
เอาเครื่องปลูกอ้อย
งปลูกอ้อยยังอยู่นะครับเครื่องปลูกอ้อยไปหาอยู่เครื่องปลูกอ้อยมือสอง ตัวนี้ราคาอยู่ที่
35,000ครับ
35,000นะครับเครื่องปลูกอ้อย ตัวนี้เก็บสีให้ดูดีแล้วเรียบร้อยแล้ว บริเวณโดยรอบ อันนี้ครับกันอะไรมาเอามาเบิ่งยันมาที่ถามหาบ่อยยันมา45คันราคาแสน มาเอาไปเช็คเอาเครื่องดีสตาร์ทติด แต่ตามสภาพยันมา45ตัวนี้มีฝาครอบบ่มีก็มีแต่ตัวนี้เนาะฝาปิดเขาบ่มีบ่
ครับ ครับ
เนี่ยมีแต่ฝาครอบบนนี่ แต่ก็ลงมานี่นะครับที่ถาม FC ถามมาโอ้ ทายให้เบิ่งอีกนะครับโดยรวม เป็นยันมา45แรง เนี่ยหลังคากับผู้แตกออกไปแล้วล่ะ มีแต่โค้งให้ สภาพยางกับประมาณนี้นะครับ สภาพยาง นี่ ว่าหันเอาไปลากยังฮะว่าหันแม่นบ่แม่นคันนี่บ่
ปลาฝรั่งครับ
บ่แม่นคันนี่ บ่ได้เอาไปลาก ตอนสตาร์ทติดใส่งานระบบ
ยกใช้ได้
ยกหลัง
ยกหางด้านหน้าปกติครับ
ยกหางด้านหน้าได้ปกติ อุปกรณ์ได้นี่มีผานกับด้านหน้าเนาะ
แม่น
ข้างหลังจะเป็นผานสาม ผานสามให้นะครับ
แม่นครับ
ยันมา EF 45เอาผู้ใดเสียเอาไปปั่นตัว ตัวนี้มันมีเล่มพร้อมนี่เป็นปะ
นี่
มีเล่มให้พร้อมนะครับ มีเล่มให้ด้วยตามสภาพนี้เลย สนใจก็ค่อยโทรสอบถามแอดมินได้ เบิ่งหน้าร้านต่อไป ตัวนี้ ว่างวะนะครับ
ที่มัดจำแล้วครับ
ที่มัดจำแล้ว โอ้ รอบเก็บงานส่งคน ที่มัดจำแล้ว ผ่านมือสองเนี่ยนำเสนอนำเสนอย่างผ่านมือจะทำอยู่
โอ้ตัวนี้ก็ติดมาจำแล้วตั้งแต่ต้นทาง
ที่มัดจำเรียบร้อยแล้ว
แม่น
โอ้ ตรงนี้ฤดูไทยปลูก
สอง
ฤดูตัด ตัวนี้เครื่องปลูกอ้อยมาใหม่เนี่ย
ครับ
เครื่องปลูกอ้อยมาใหม่
36,000ครับ
36,000
ใช้รุ่นคูโบต้า45
คูโบต้า45
45ถึง55ครับ
อ๋อ
36,000
36,000 12สนใจมาเบิ่งกันได้เลย จึบจึบจึบ สวยๆเดิมๆตัวนี้บ่ได้เฮ็ดสีให้เอาไปสภาพนี้เนาะ
แม่นครับเขาปลูกอยู่
งาม ปลูกอยู่ใส่ได้ปกติ
หัวยังเหลี่ยมๆเลย แล้วก็มีผานคูโบต้าตัวละ
เอามึงผ่านด้วย
18,500ครับ
ผ่านคูโบต้า 18,500ของอีหยัง
แม่นครับ ของรถหาสิบแล่น
50แรงผู้ใดเนี่ยของเว็บป่ะนะ
ครับ ครับตัวนั้น
สามตัวได้เนี่ย18,500นะครับ 18,500 18,500ผ่านเก่า ตัวนี้จะเป็นฐานเก่าเนาะ
ครับ
ฐานมือสอง ตัวนี้พวกฟอร์ดเนี่ยเนาะ ฐานฟอร์ด
อันฟอร์ด ตัวนี้ 15,000ครับ
15,000เป็นของยี่ห้อยังไง
บ่รู้ยี่ห้อครับ
โอ้ไม่รู้ยี่ห้อ 15,000ฐานฟอร์ด ฐานสมกับ18,500ชมรถขีบที่เหลืออยู่
แล้วก็มีคีบ
ขีบใหม่ที่ว่า ราคากลางๆ
ครับ165,000
165,000
ใส่ได้ทุก
ใส่ได้ทุกรุ่นเลย
ครับ
คีบนี่บ่อยากแนะนำให้ใส่คีบเก่าหรอกใส่คีบใหม่ไปเลย
ครับราคาพอๆกัน
มันก็บ่หนักรถ ราคาก็บ่พอกันตัวนั้นคีบเก่าก็100,000มันบ่ล่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็160,000นึงเอาใหม่รถนะ ซ้ำสิคีบอ้อยมันบ่ได้โกงได้ง้อมานั่นดอกนะซ้ำนี่ เป็นคีบของพี่ห้องนะครับของภูมินทร์เฮาเลย นะครับเนี่ย แจ่มๆกันเลย ปากก็สวยของกับไม้ให้ดูลิกพวกกระบอกพวกยังไง ใส่ได้อย่างหรูเลยนะ โอ้ ขัดคีบใหญ่ขึ้นมาอีกแน่ก็เป็นพี่ที่นี่ก็อยู่ที่205,000
แม่นครับ
205,000ปากตัวนี้กับตัวนี้ซ้ำกันปะ
ก็ซ้ำกันครับเกือบซ้ำกัน
เกือบซ้ำกันเลยนิดนึง3ฟัน4ฟัน
น้อยเดียว
ตัวนี้205,000ครับพี่ที่ขีบไง นะครับ ที่ว่าขอแตกต่างที่ว่าถามหากันไม่ได้ขีบนาซานาซามันไงมันหนักกว่ากันเกือบตันหมดเนาะ ตัวนั้นนะ ก็จะเหล็กมันไงมันหนากว่ากันซื่อ ระบบก็บ่ต่างกันหลายทำหน้าที่ขีบเพื่อนนี่แหละเนี่ยโค้งรับเขาก็เฮ็ดมาดีอยู่ รุ่นใหม่ขึ้นมา เอาเบิ่งโรตารี่ผ่านโรตารี่กันสามโรตารี่อีกรอบหนึง
ครับลอตเตอรี่2 เมตร 20ราคา 67,000
67,000 โรตารี่ใหม่พร้อมส่งเลยนะครับ
ครับส่งพร้อม ครับ
พร้อมส่ง 67,000ผ่านยก
ยกล่อง 17,900
17,900
อันนี้ส่งได้คือกัน
โอ้ส่งได้เฮือนนะครับ 17,900
ครับ
อันนี้รถปั่นยังเหลืออยู่เด้อรถปั่น
ครับ
ใส่งานปกติ 55,000นี่เนาะ
ครับ
55,000ทั้งสองคันนะครับรถนำเข้า ของอหย่าง
ของยันมาของฮิโนโมโตะครับ
ยันมาครับ ฮิโนโมโตะ
ครับ
โอ้ สองเพลาทั้งคู่รถเล็กเพิ่นเอาไปใส่อยู่พวนหญ้านี่นะพวนดินนะ ใส่งานปกติ งานปกติอ้าวเบิ่งขีบของเฮาเลยบัดนี้ อันนี้รถขนส่งปะ มีรถขนส่งให้ด้วย
แต่มีฟอร์ดเข้ามาครับนึง
ชุด มีฟอร์ดเข้ามาใหม่อีก
ครับ
ตัวนี้ยังว่างอยู่ขีบหน้าซา 260,000เด้อ
นี่ลอตเตอรี่ติดมาจับแล้ว
ตีมาจำแล้ว
นั่นครับ
โอ้ไปแล้วนะครับ เริ่มสิเบิดแล้วรถนะ
มาใหม่ครับนี่
เอา
ฟอร์ด
ฟอร์ดมาใหม่เท่าไหร่เนาะตัวนี้
ครับ 180,000ครับ
180,000 เป็นเครื่องเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ เครื่อง77
เครื่อง77
ยางดีซี่เซนเครื่องดีเลยแหละ
ยางดี 4เซน 77นี่คือเครื่อง5,000ที่เขาเอื้นกันใช่ไหมวะ
ครับ 180,000
180,000อุปกรณ์ได้ยังเนี่ย
ผานหลังพ่วงหนึ่งครับ
ได้แต่ผ่านหลัง
ครับ
ด้านหน้าบ่ได้เนาะ
ครับ
ด้านหน้าบ่ได้โอ้มันบ่มีขั้นด้านหน้าให้
ครับด้านหน้าก็เพิ่ม15,000
โอ้ด้านหน้าเพิ่มอีก15,000
แม่นครับ แต่ว่ารถเครื่องดีเลย
รถนี่เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเครื่องดี เครื่องดีเครื่องดี FC ผมโทรมาอีกแล้ว เหรอครับ ฮัลโหลครับ ครับ โอ้มาแล้ววะ โอ้เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวรอสักครู่ โอเค ไม่ มาที่หน้าอำเภอเลย โอเคเดี๋ยวผมโทรหาอีกรอบหนึ่งโอเค สนใจยังไงก็ทักสอบถาม ตัวนิวฮอลแลนด์นี่ยังว่างอยู่เนาะ
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่วะราคาอัปเดตให้
อ่า 330,000
330,000
เช็คพร้อม
เช็คให้พร้อม
ทำสี
330,000เช็คให้พร้อมทำสี
เช็คทำสีส่งพร้อม
ส่งให้พร้อม บอกไงคือเก็บงานให้ดูดีสวยงามจังหน่อย
ครับ
330,000สนใจก็โทรสอบถามทักได้ นะครับ โอเคมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้ FC ได้เบิ่งกันที่ถามหา โอเคขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับขอบคุณครับ